ดูน้องตองตกเบ็ดนะครับซี น่าจะได้แล้วจะได้แล้วไปดูน้องตองตกเบ็ดกัน โอ้จะขั้นจำน้ำแล้ว คิดจิ้นคิดจิ้น <laughs> อ้าวเสียงเขาทำอะไรเนี่ยตรงโน้นน่ะ เออเขาเล่นอะไรกัน พูด
เดี๋ยวเขามากินไป
คิดจิ้นเลย คิดจิ้นเลยเออว้าย โอ้ยเอ็ดขอยพูด เอ็ดขอยพูดกำลัง เออ กำลังเอ็ดขอยพูด
ไปกับปลา
เออ เฮ้ยเดี๋ยวว่าคิดจิ้นแหม
มาหรือแม่
หนูอยากได้ตะขออ่ะ
เอาเหยื่อ
คิดจิ้นไหมเฮ้ย
หนูอยากได้ตะขอพ่อตะขอมันหลุดไปกับปลาแล้ว
ฮะ
ตะขอมันหลุด
เอ้าตายคารอบาทนี่ เอาลังไหม อยู่เฉยเลย ไปเอาลังไหมอยู่เฉยเลยเบ็ดนะฮะ
พี่เตยมีตะขอไหมคะ เออเบ็ดไหมคะ
ตะขอ
อ๋อค่ะ
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
ปั้นข้าวเหนียว
ผู้จำน้ำนะผู้ รีบรีบนะผู้อ่ะมัน
ไม่ใช่อันนั้นมันไม่ใช่เบ็ด
นี่แม่นเบ็ดบ่
มันเป็นข้าว
บ่โอ้มันกินข้าวบ่ โอ้โห โอ้มันดึงกินข้าวผู้ เห็นไหม FC ผู้ รีบรีบนะรีบนะพุ่น <laughs> ปลานะครับปลากินข้าว ไม่ใช่คันเบ็ดนะครับ FC นั่น
มันไม่มีเบ็ดอ่ะ
รีบรีบเลยรีบแล้วรีบแล้ว ไปเอาไหม ไปเอาไหมไปเอาไหมเฮ้ย ฮานาพูดว่าโอ้มันดึงเลยต้องพูด เออ รีบรีบแล้วพูด เฮ้ยขึ้นไปแล้วห้ามเอ็ดเดียวตกน้ำเด้อ ห้ามทำเดียวตกน้ำเด้อ โอ้ยน้ำเฟื่อนเท่านั้นมันก็เลยละถือมันได้เบ็ดอยู่บ่เนี่ยฮันน่ะ ไม่มีเบ็ด น้องตองอย่าเหิงเด้อ
พ่อกลับไปก่อนเลย
เออ ห้ามเหิงไหน
ระวังเรือขวำนะ
เฮ้ยเราไปขึ้นหลายคนแท้ เลิกปีนไหน
กูอยากตกเบ็ดอ่ะ
ดูน้องตองตกปลาอยู่นะครับสิ ตกเบ็ดตกปลา ครับคืนนี้ก็มีงานนะครับสี่ นะครับ เดี๋ยวจะพาน้องตองมาเที่ยวนะครับ
มาเรียนตรงกลางเวทีประจำจุดก่อนเลย ไม่ทราบว่า ขวัญใจประชาชนกลับหรือยังคะอยากให้เรียนเชิญขึ้นมาถ่ายภาพด้านบน ขวัญใจประชาชนหมู่ที่2กลับหรือยังคะ กองเชียร์หมู่ที่5อยู่ไหนคะบ้านหมู่ที่5อ๋ออยู่ฝั่งโน้นนะคะ เบอร์5นะคะหมายเลข5นางสาวณัฐาอินสิงห์ชื่อเล่นน้องอายนะคะอายุ25ปีสัดส่วน32 26 35บ้านว่านหมู่5ส่งเข้าประกวดนะคะ อันดับ2หมายเลข8นะคะ นางสาวอมรภาโคตบินชื่อเล่นน้องแฟนอายุ17ปี บ้านสรศรีหมู่ที่8ส่งเข้าประกวดนะคะ เดี๋ยวให้เราให้ยนโฉมนางงามทั้ง3ท่านอย่างใกล้ชิดนะคะ รำสรศรีหมู่8บางท่านบอกว่ามาตั้งแต่ช่วงบ่ายไม่กลับเลยค่ะคุณต้น
ครับแล้วก็น้องตองนะครับก็ระบายสีอยู่นะครับสี
อยู่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้นางนพมาศเสร็จก่อนค่อยกลับรอบเดียวอย่างนี้ค่ะ
นะครับ เล่นทั้งคืนนะครับสี
เช่นนั้นครับพี่แก้ว
ค่ะ
นะครับ กระโดดโลดเต้นแล้วก็มาระบายสี
ยังใส่เสื้อนางรำอยู่
เพราะว่าได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นพิเศษ
นะครับ
รู้สึกว่า รางวัลกระทงก็ได้ไป
ที่สุดแห่งนครวันกระทงต้องมี ครับ
ต้องติดอันดับตลอดนะคะสรศรีรางวัลกับทำกระทง
ย้ายมาอยู่หมู่หนึ่งด้วยกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ทุกหมู่ครับ 14 หมู่บ้านล้วนแล้วเป็นนครวัง เราคือพี่น้องกันครับ
หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลข9นางสาวจนิสตาสุพนัทชื่อเล่นน้องฟ้าอายุ 24 ปี
สามคนนะครับสี่ มีนาเดียน้องตองน้องฟาง
ชาวบ้านท่างามหมู่ที่ 9 ส่งเข้าประกวดนะคะ
นะครับ ก็พากันมาเล่น
นี่คือก็คือ
สีอยู่นะครับสี
ผู้เข้ารอบ 3 คนสุดท้าย
ระบายสี
ในรอบตัดสินของเราในค่ำคืนการประกวดนางนพมาศประจำปีพุทธศักราช 2566 ของอบต.บ่อแก้วเรานะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในใจหลาย ๆ ท่านนะครับ ตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คาดว่าก็คงจะตรงกันกับคณะกรรมการตัดสิน นี่แหละครับคือเสน่ห์ของการประชันความงามและที่สุดก็คือด้านสติปัญญาอันเฉียบขาดครับ
รู้สึกว่าปีนี้ท่านคณะกรรมการจะมีการเพิ่มคำถามให้เรานะคะ แต่ว่าท่านอาจจะ ยังไม่ได้พูด
เหมือนกับว่าถูกใจครั้งหนึ่งเคยประกวดยังไงไม่รู้เนาะ สวยนอกสวยในนะครับ
เคยประกวดนางสงกรานต์นะคะ ด้วยกันนะคะหลายท่านอยู่นะคะขึ้นประกวดนางสงกรานต์ค่ะแต่ก็แพ้ไปค่ะ
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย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 อย่าไปโยมของเขาเฮ้ย
ตอนนี้นะครับ
มันละหักมันละหักไม่ได้เงินเสียได้
ถึงเวลาที่